สวัสดีครับผม MheeGamer วันนี้มาพูดถึงความรู้สึกหลังเล่น The Lord of the Ring Gollum ครับ ต้องบอกว่าได้เกมนี้มาสักพักแล้ว แต่ติดโควิดอยู่ครับ เสียงหายครับเสียงไม่ได้ไอแคกๆเหมือนกอลัมเลยได้เล่นช้ากว่าคนอื่นเขานิดนึงเพราะเพิ่งหายนะครับ วันนี้ก็เลยเอาความรู้สึกหลังลองเล่นมาเล่าให้ฟังกันสำหรับ The Lord of the Ring Gollum เนี่ย เป็นการเอาตัวละครในจักรวาลของ The Lord of the Ring มาเล่าเรื่องที่ยังไม่เคยถูกเล่าครับ เป็นเรื่องราวของกอลัมโดยเรื่องจะเกิดขึ้นระหว่าง The Hobbit และ The Lord of the Ring ครับ อยู่ระหว่างกลางโดยเกมเปิดมาเนี่ย กอลัมจะโดนจับครับ แล้วก็ถูกสอบสวนโดยพ่อมดคนหนึ่งนั่นก็คือแกนดาฟ แล้วกอลัมก็เล่าให้ฟังครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันบ้าง เป็น flashback แล้วก็เข้าสู่ gameplay บอกตามตรงเลยคือ ผมไม่รู้จะรู้ไปทำไม <laughs> ว่าไอ้กอลัมมันไปทำอะไรมาแล้วมันจะมีผลอะไรกับเนื้อเรื่อง คือเรารู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วอะแล้วในจักรวาลอันยิ่งใหญ่ของ The Lord of the Ring เนี่ย มีตัวละครมากมายที่สามารถหยิบมาเล่าได้ ทหารกอนดอสักคนฮีโร่หรือตัวละครที่น่าสนใจ เยอะแยะมากมาย ไม่รู้ผู้พัฒนาคิดอะไรหยิบไอ้กอลัมมาเล่า ใครมันจะไปอยากรู้วะอ่ะอาจจะมีแต่ว่าไม่ใช่ผมแล้วกัน คือเราไม่ใช่คนอ่านหนังสือนะครับ แต่จากการดูหนังหรือว่าเล่นเกมอื่น ผมว่ามุมมองของกอลัมเนี่ยมันถูกเล่าไปหมดแล้ว แค่ตัวหนังเองก็เล่าเรื่องของมันครบแล้วแหละ ไม่ต้องมีตัวเสริมอะไรอีก เพราะงั้นเนี่ยตอนเริ่มเล่นผมก็เลยรู้สึกตลอดว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ไปทำไมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกอลัมแต่สำหรับผมเนื้อเรื่องเปิดมาไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับ แล้วผมบอกไว้เลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้น่าสนใจขึ้นระหว่างเล่นครับ ระหว่างเล่นผมจะมีคำถามตลอดเวลาครับว่าอ้าวสรุปแล้วเราจะรู้เรื่องของมันไปทำไมวะ ต่อจากเปิดเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เล่นเป็นกอลัมนั่นแหละ กอลัมโดยตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมมุมมองบุคคลที่ 3 ที่เป็นการผสมผสานระหว่าง Adventure Platformer แล้วก็ Stealth แต่น่าเสียดายที่มันจางมากทุกอย่างมันจางและทำออกมาได้น่าเบื่อ คืออย่างนี้ครับ เราจะได้เล่นเป็นไอ้กอลัมนี่แหละ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรครับ นอกจากวิ่งไปวิ่งมาโดดเกาะนู่นเกาะนี่ โดดข้ามฉากปีนนู่นปีนนี่ไม่ให้ตกพื้นไปยังเป้าหมาย ซึ่ง level design มันทำออกมาได้โคตรแย่แย่สุดๆ แย่มากอะ่ะ เราจะถูกโยนลงไปใน area แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร คือเกมมันบอกเลยครับว่าเราต้องไปตรงนู้นเราต้องทำไอ้นี่ แต่สุดท้ายแล้วเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงครับ มันไม่ใช่การที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นทำอะไรได้อิสระ มีทางเลือกในการตัดสินใจอะไรต่างๆ เพราะทุกการกระทำเนี่ยมันถูก fix ไว้แล้วครับ และเงื่อนไขการผ่านมันจะมีแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น เพราะงั้นมันจะโยนความงงให้เราเต็มๆว่าเราต้องทำอะไรวะ สุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ คือเส้นทางของเลเวลอ่ะมันแย่มากครับ ออกแบบได้แย่สุดๆ ไม่ใช่แค่นั้น AI ก็แย่พอกันครับ ในเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกม platformer ที่ผสมความเป็น stealth ลงไป เพียงแต่ gameplay stealth มันเป็น gameplay ที่ไม่ท้าทายและไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยครับ mechanic ของมันก็ไม่มีอะไรมาก เราหลบอยู่ในเงาหรือว่าหลบอยู่ในพุ่มไม้ศัตรูจะตาบอดแล้วมองไม่เห็นเราทันที แม้แต่บางทีเนี่ย เรายืนประจันหน้ากับมันเลยก็ตามคือแบบยืนชิดๆกันเลย แต่ถ้าเราอยู่ในเงาก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนศัตรูตาบอด ทั้งๆที่มันน่าจะเห็นแบบแน่ๆ แต่ก็ไม่เห็นนะครับ ซึ่งประหลาดดีครับ เพราะว่า gameplay stealth มีแค่นี้แหละ มีลูกเล่นน้อยมากๆครับ คือปาหินให้ศัตรูหันไปสนใจทางอื่น ปิดไฟเพื่อไม่ให้มันมองเห็นเรา หรือว่าจัดการศัตรูบางประเภทได้แบบโดดล็อกคออะไรอย่างเงี้ย ด้วยที่ว่าลูกเล่นมันน้อยครับ และ AI ไม่ค่อยฉลาด การออกแบบด่านที่งงๆทำให้เกมมันน่าเบื่อเร็วมาก ถึงแม้ว่าระหว่างเล่นจะมีลูกเล่นอื่นๆ ให้เราเล่นบ้างอย่างมี puzzle ต่างๆ หรือ choice ที่ให้เราเลือกตอบตามเนื้อเรื่องว่าจะตอบแบบสมีเกิลหรือจะตอบแบบ Gollum ซึ่งพอเลือกตอบแบบอันไหนอันหนึ่งไปแล้วเนี่ย มันจะต้องมาคอยกล่อมให้ตัวเราอีกคนหนึ่งเห็นด้วยกับเราว่าทำไมควรจะตอบแบบนี้เป็นมินิเกมเล็กๆ น้อยๆ ที่บอกเลยว่าแก้เบื่อไม่ค่อยได้หรอก อีกส่วนเลยคือกราฟิกครับ ต้องบอกว่ากราฟิกเนี่ย พูดยังไงดีมันก็ไม่ได้น่าเกลียดครับกับเกมราคานี้ เพียงแต่ว่ามันไม่มีความประณีตเลยครับ เกมเต็มไปด้วยปัญหามากมาย ความละเอียดของ texture ที่มันไม่เท่ากันในแต่ละที่ทำให้บางทีมันขัดตามาก เกมที่มีบั๊กเต็มไปหมดเล่นแล้วน่าหงุดหงิด ปัญหาทางเทคนิคที่เห็นได้ชัดๆหลายอย่าง แต่เกมเลือกที่จะไม่แก้แล้วปล่อยไว้อย่างนั้น UI ที่บั๊กแล้วบั๊กอีกบั๊กเข้าไปไอ้ UI บั๊กเนี่ยผมเจอบ่อยมากแต่ว่าไม่ได้มี footage นะครับไม่ได้อัดไว้ แต่รวมๆก็ประมาณนี้ครับ เป็นความรู้สึกหลังเล่นเหมือนมาบ่นซะมากกว่า รู้สึกว่าเกมไม่มีความประณีตบั๊กเต็มไปหมด แล้วก็ออกแบบไม่ค่อยโอเค ตอนนี้ยังป่วยอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีแรงด่าเยอะ แต่ก็ประมาณนี้แหละ เอาเป็นว่าเล่าให้ฟังครับว่ารู้สึกยังไงกับเกมนี้บ้างสำหรับวันนี้ผมMheeGamerขอตัวไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ